สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ พามาดูรถตัดอ้อยครับช่วงล่างรถไถฟอร์ดนะครับคันนี้โอ้ แปลกมากเลยนะทุกคน ดูดิ ทอยใส่รถคันนี้เลยครับ นี่ตัดอ้อยครับเดี๋ยวทอยใส่คันนี้ครับ รถกระเช้า โอ้โห อันนี้ก็เป็นช่วงล่างฟอร์ดเหมือนกันนะครับ มันโฟกลิฟต์เลยอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูครับทุกคน ห้ามถอยเง่าครับพี่น้อง ไปแล้ว โอเค ไปทางไหนทางนี้บ่ อ๋อใส่คันนี้เลยครับ สอสมบูรณ์ โอ้ฝุ่น โคตรเยอะครับพี่น้อง โอ้นี่ครับโฟกลิฟต์ครับ ดูปล่อยลงยังไงนะทุกคน อ๋อนี่ อ๋อมีสายพานลำเลียงไปด้วยนะ โอ้สุดยอดครับ แบบนี้6 ล้อพวก10 ล้อนี่ไม่ต้องเปลืองน้ำมันวิ่งตามเลยครับ อันนี้นี่จบเลยครับ โอ้ โฟกลิฟต์ยกอ้อยครับ ช่วงล่างฟอร์ดทั้งหมดนะครับคันนี้ อันนั้นก็ใกล้จะเต็มแล้ว จะได้เทใส่แล้วครับพี่น้อง โอ้ ไปลูกพี่ เทเสร็จก็ตัด พอดีครับ ยังไงครับพี่น้องไม่ต้องรอนานครับ แหม เฟี้ยวจัดเลยครับ โอ้โห ไปได้เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ